สวัสดีนะคะเด็กๆ อันนี้คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะครูจะอธิบายในส่วนของที่เราเรียนในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของการบอกเวลาเนาะยึดตามสไลด์ในช่อง dltv นะคะในส่วนนี้นาฬิกาที่เราเห็นนะคะ ถ้าเป็นพวกนาฬิกาแขวนนาฬิกาพวกนี้เราจะเรียกว่า clock นะคะ แล้วก็เราจะสังเกตเห็นจะมีเข็มสั้นและเข็มยาวนะคะ เข็มสั้น เข็มสั้นนะคะ เราจะเรียกว่า มันเป็นเข็มที่บอกชั่วโมงนะคะ ส่วนเข็มยาว มันจะเป็นเข็มที่บอกนาทีนะคะ จะเป็นแล้วก็จะมีอีกเข็มหนึ่งเล็กๆที่เคลื่อนที่ตลอด เขาเรียกว่าเป็นเข็มวินาทีนะคะ ตัวนี้จะเรียกว่าตรงนี้นะคะ มันก็จะมีเข็มสั้นก็คือ hour hand นะคะ เข็มยาวก็คือ minute hand แล้วก็เข็มวินาทีก็คือเห็นไหม second hand นะคะ มันจะมีอยู่ 3 ส่วนเนาะ อันนี้นะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเป็นนาฬิกาข้อมือ เราจะเรียกว่า watch นะคะ นาฬิกาข้อมือ watch นะคะ ต่อมาประโยคคำถามที่ใช้เกี่ยวกับเวลานะคะ ถ้าเราจะถามเวลาจะมีอยู่ 2 ประโยคก็คือ what time is it นะคะ ก็คือตัวนี้ what time is it ถามว่าขณะนี้เวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วอีกหนึ่งคำถามก็คือ what's the time what's the time นะคะ มีอีก 2 ข้อ แล้วถ้าเราจะตอบนะคะ จะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า it's นะคะ ถ้าเราจะตอบจะขึ้นต้นด้วยคำว่า it's นะคะ ต่อมานะคะ หลักการในการบอกเวลาจะมีอยู่ 2 แบบนะคะ การบอกเวลาก็จะมีแบบที่ 1 ก็คือแบบ American English นะคะ กับแบบ British English นะคะ มีอยู่ 2 แบบแบบแรก American English นะคะ อ่านแบบไหนมาดูกันการอ่านแบบ American English นะคะ ก็คือเป็นการอ่านชั่วโมงและนาทีแบบตัวเลขธรรมดานะคะ บอกเรียงตัวไปเลยตามที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าปัดของนาฬิกานะคะ แต่ถ้าเป็นในช่วงเวลาเที่ยงนะคะ คือ 12 นาฬิกา เราจะอ่านและเขียนว่า noon หรือบางครั้งมันก็จะมีคำว่า at noon นะคะ เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะคะ at noon แต่ถ้าเป็นเวลา 24 นาฬิกาหรือเที่ยงคืนนะคะ มันจะเป็นคำว่า midnight นะคะ ตัวนี้ง่ายเนาะ ได้อยู่นะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเราเจอตรงนี้นะคะ เขาถามว่า what time is it ถ้าเป็นไทยก็คือเป็นเวลา 8 นาฬิกา 5 นาที ถ้าเราเขียนเราจะเขียนเป็น 8.05 น ใช่ไหม ถ้าเราเป็นภาษาไทยนะคะ แต่เราอ่านเป็นภาษาอังกฤษ เขาบอกว่าให้อ่านเรียงตัว เราจะเขียนคำว่า eight five เลย ถูกไหม ไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนเป็น eight ตามด้วย o แล้วก็ five นะคะ เหมือนตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็แทนด้วยตัวเลข 8 ตรงนี้ก็แทนด้วยเลข 0 ตรงนี้ก็แทนด้วยเลข 5 มันก็เหมือนในภาษาไทยตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราไม่ได้อ่านว่า 0 หรือ zero นะคะ ให้อ่านโดยใช้เสียงคำว่า o โอเคเนาะ ต่อมาอ่ะ เวลานี้ What time is it? 10 โมงเท่าไหร่คะ 10 โมง 25 นาที ก็เป็น 10:25 นะคะ It's 10:25 อ่ะ หมดละ นี่คือการอ่านแบบ American English นะคะ ต่อไปเป็นการอ่านแบบ British English นะคะ อ่ะ มันจะเป็นระบบเวลาแบบ 12 ชั่วโมง จะใช้ตัวเลขแค่1ถึง12 และจะมีตัว A จุด M จุด และ P จุด M จุด ถามว่า AM กับ PM คืออะไรอ่ะ AM ก็คือ ante meridian ก็คือจะใช้บอกเวลาในช่วงหลังเที่ยงคืนจนถึงก่อนเที่ยงวัน หลังเที่ยงคืน เที่ยงคืนก็คือ 24.00 หลังเที่ยงคืนก็คือ 24.01 จนถึงก่อนเที่ยงวันก็คือ 11.59 อ่ะ PM ก็คือ post meridian ก็คือหลังเที่ยงวันถึงก่อนเที่ยงคืน ตรงนี้ก็คือตั้งแต่ 12.00 ถึง 24.00 ได้เลยนะคะ ต่อมา ถ้าเราอ่านแบบ British English นะคะ ก็จะอ่านนะคะ 11โมง50 นาที บ่าย2โมง14 นาที ตี2 15 นาทีนะคะ ต่อมาการอ่านแบบ British English นะคะ มันจะมีอยู่ 2 ตัว ให้เราสังเกต มันจะมีคำว่า quarter ตรงนี้นะคะ quarter แล้วก็คำว่า half ตรงนี้นะคะ quarter จะเป็นทุกๆ 15 นาทีกับ 45 นาที half ก็คือครึ่งครึ่งหนึ่งของนาทีหนึ่งนาทีมี 60 นะคะใน1ชั่วโมงมี 60 นาที เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของ 60 ก็คือ 30 half ก็คือครึ่งหนึ่งก็คือ 30 นาทีอ่ะต่อมาการอ่านแบบ British นะคะ ถ้านาทีไม่เกิน 30 นาทีให้บอกนาที แล้วตามด้วยคำว่า past และชั่วโมงที่ผ่านมาอ่ะเช่น เวลา9โมง25 นาที AM นะคะเขาบอกก็จะเป็น 25 ก็คือ 25 past ก็คือผ่าน ผ่านของ 9 มันจะอ่านแบบย้อนกลับนะคะ ขึ้นต้นด้วยนาทีนาทีก่อนนะคะ ก็คือ 25 past ก็คือผ่าน ผ่านมา ผ่านของเลข 9 ก็คือ ตอนนี้เวลามันผ่านมาแล้ว9โมง25 นาทีนะคะ ต่อมาถ้าเป็น 5.5โมง12 นาที ก็จะเป็น 12 ก็คือ 12 ผ่านมา 12 ของ 5 ก็คือเวลา 5 โมงผ่านมาแล้ว 12 นาที มันจะย้อนกลับนะคะ มันจะไม่เรียงตัวนะ มันจะขึ้นต้นด้วยนาทีก่อนแล้วค่อยตามด้วยชั่วโมงนะคะ ต่อมา ถ้านาทีมันเกิน 30 ไปแล้ว จะตามด้วยคำว่า to และบอกชั่วโมงถัดไป อ่ะ ดูนะ อันนี้8โมง40นาที มันผ่าน 30 นาทีแรกมาแล้วนะคะ มันก็จะเหลืออีกเท่าไหร่ อีกมันก็จะเหลืออีก 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นมันผ่านมาแล้ว 40 นาที มันก็เหลืออีกเท่าไหร่คะ เหลืออีก 20 ก็จะครบ 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ มันก็ต้องกลายเป็นอีก 20 ถึง 9 มันจะกลับกันนะ 1 ชั่วโมงมี 60 นาที แต่ตอนนี้มันเป็นเวลา 8 โมงกับอีก 40 นาที เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เลยจาก 30 นาทีแรกมาแล้ว เขาบอกว่าให้ใช้คำว่า to to มันแปลว่าถึง เพราะฉะนั้นก็เอา 40 ลบออก 60 ก็จะเหลือ 20 เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอีก 20 นาทีจะถึง 9 โมง อย่าสับสนนะ มันจะบอกกลับกันนะคะ มาดูตรงนี้7โมง50 7โมง50 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 เราก็เอา 50 ลบ 60 มันก็จะเหลืออีก 10 นาทีจะถึง 8 โมง มันจะบอกแบบนี้นะคะ อ่ะ มาดูเปรียบเทียบกันนะ ถ้าเป็นแบบ 30 นาทีแรก เราจะบอกว่าเราจะบอกนาที แล้วตามด้วยคำว่า past แล้วตามด้วยชั่วโมงนั้นๆนะคะ เช่น สมมุติว่าตอนนี้เวลา 7 นาฬิกา เท่าไหร่ดี 7 นาฬิกา 15 นาที เราก็จะบอกว่า 15 past 7 แบบนี้นะคะ อันนี้คือ 30 อันนี้อาจเป็น 15 past 7 นะคะ นี่คือ 30 นาทีแรก ต่อไปแต่ถ้าเป็นแบบ 30 นาทีหลัง เราจะบอกเวลาที่เหลือ บวกด้วยคำว่า to บวกด้วยชั่วโมงถัดไป ตรงนี้นะ เราจะบอกเวลาที่เหลือ ตามด้วยคำว่า to ตามด้วยชั่วโมงถัดไป เช่น ตอนนี้เวลา กี่โมงดีเอ่ย 9 โมง อ่ะ สมมุติว่าตอนนี้เวลา 9 โมง 40 นาที เราก็จะมาดูนาทีที่เหลือนะคะ 40 ลบ 60 ก็เหลือ 20 ก็ต้องเป็น 20 แล้วตามด้วยคำว่า to แล้วถึงจะตามด้วยชั่วโมงถัดไป 9 ชั่วโมงถัดไปของชั่วโมงที่ 9 ก็คือ 10 ก็คือคำว่า 10 ก็จะเป็น 20 to 10 อันนี้คือแบบ British นะคะเรามาดู มันจะมีตัวช่วย สมมุติว่า ผ่านมาแล้ว 5 นาที มันก็จะเป็นยังไงคะ It's five past อ่ะเรายึดเลข 6 ไว้ เรายึดเลข 6 ไว้นะคะ ตอนนี้เวลา 6 โมง สมมุติว่าเข็มมันมาที่ 6 โมง ชี้ที่เลข 1 ก็จะเป็น 6 โมง 5 นาที เราก็จะบอกว่า it five past six มันผ่านมาแล้วเนาะมันผ่านเวลาของ 6 โมงมาแล้ว 5 นาทีก็คือ 6 โมง 5 นาที ต่อมาถ้าเข็มมันชี้ที่เลข 2 ก็จะเป็น it 10 past six อ่ะต่อไปถ้าเข็มมาชี้ที่เลข 3 ก็คือ 15 นาที เมื่อกี้ครูบอกว่ามันจะมีคำบอกทุก 15 นาที ทุก 45 จะใช้คำว่า quarter มี a ด้วยนะคะ มี a ข้างหน้าด้วยนะ มันก็จะเป็น it's a quarter past six อ่ะยังคงเป็น six อยู่นะคะเพราะมันเป็น 30 นาทีแรกนะ ต่อมาถ้าชี้ที่เลข 4 ก็จะเป็น it's 20 past six 25 it's 20 past six ต่อไป it's half past six นี่คือครึ่งนะคะต่อมาลองมาดูครึ่งหลัง 30 นาทีหลัง ชี้ที่เลข 7 ก็คือ เท่าไหร่คะยี่35 นาที ตัวนี้นะคะ ในสื่อเขาบอกผิดนะ จริงๆแล้วมันต้องเป็นเท่าไหร่คะ 30 ใช่ไหม มันต้องเป็น 30 นะคะ ในสื่อเขาผิดนะ ต้องเป็น 35 to อ๋อ ไม่ใช่สิ มันบอกว่าเวลาที่เหลือ เนาะ มันเป็นเวลาที่เหลือ มันผ่านมาแล้ว 35 นาที ก็เอา 60 ลบ 35 มันก็ต้องเหลืออีก 25 นาทีใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็คืออีก 25 นาทีจะถึง 7 โมง 7 อ่ะ ต่อไปถ้าชี้ที่เลข 8 ก็คือ 40 นาที เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลืออีก 20 นาทีจะ 7 โมง เราก็จะเป็น it's 20 to 7 อ่ะ ต่อไป 45 it's a quarter to 7 it's 10 to 7 แล้วก็ it's 5 to 7 อ่ะ มันจะบอกเป็นครึ่งแรกครึ่งหลังแบบนี้นะ ต่อมา มาดูที่แบบฝึกหัด อ่ะ แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัด 2.1 เขาบอกว่า telling the time in American English นะคะ เป็นแบบ American English บอกแบบ American ก็คือการบอกแบบเรียงตัวนะคะ ตัวอย่าง เขาบอกว่า what time ก็คือ 7นาฬิกา20นาทีก็เป็น it's 7:20 ต่อมาเรามาดู 5นาฬิกา25นาทีก็ต้องเป็นอะไรคะ it's อ่ะ เรียงมาเลย 5:25 แบบนี้ จบ นี่คือ American English ที่เหลือให้ไปทำต่อเองนะ ต่อมาข้ามไปดูใบงาน ข้ามใบงานไปเลยนะ ข้ามมาดูใบงานที่นี่ 3.1 ค่ะ ใบงานที่ 3.1 บอกเวลาเป็นแบบ British English ตรงนี้นะคะ เป็นแบบ British ก็คือบอกจากหลังไปหน้า อย่างเช่น 7นาฬิกา20นาทีก็จะเป็น it's 20 ก็คือ 20 past ผ่านมาแล้วนะคะ ผ่านมาแล้วของชั่วโมงที่ 7 ต่อมา 5นาฬิกา25นาทีบอกจากหลังมาหน้า ก็จะเป็น it บอกจากหลัง 25 เป็นครึ่งชั่วโมงแรกใช้คำว่า past 5 อ่ะ นี่คือครึ่งชั่วโมงแรก เรามาดูข้อที่เป็นครึ่งชั่วโมงหลัง อ่ะ มาดูข้อที่ 4 8นาฬิกา50นาที บอกจากหลังมาหน้า ก็จะเป็น it's เหลือเวลาอีกเท่าไหร่เอ่ย มันผ่านมาแล้ว 50 เหลืออีก 10 ก็จะเป็น it's 10 อ่ะ ครึ่งชั่วโมงหลังใช้คำว่า to อีก 10 นาทีจะถึงกี่โมง ชั่วโมงถัดไปของชั่วโมงที่ 8 ก็คือ 9 ก็จะเป็น it's 10 to 9 เป็นแบบนี้ นี่คือ British English ตามนี้เนาะทำใบงานแค่ 2 ใบงานนี้นะคะ ที่เหลือยังไม่ต้องเนาะทำแค่ 2 ใบมาส่งครูนะคะ โอเคแค่นี้เนาะ ใครสงสัยตรงไหนให้โพสต์มาถามนะคะ อันนี้ครูทำครั้งแรกเนาะ มันจะตะกุกตะกักหน่อย เดี๋ยวครั้งต่อไปค่อยว่ากันเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย